เมฆเกิดจากการรวมตัวหรือเกาะกลุ่มของไอน้ำในที่สุดก็จะเกิดการรวมตัวและตกลงมาเป็นละอองฝนและหมอกที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ
ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า มองก้อนเมฆปุยขาวนุ่มชวนฝันเหล่านั้น มันช่างเย้ายวนให้เราหลงไหลไปกับมัน สัมผัสที่อ่อนโยน คงจะคอยปลอบประโลมหัวใจที่เปราะบางของเรา แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เมฆบนฟ้ามีหลายรูปแบบ เมฆขาว เมฆครึ้ม เมฆฝน เมฆพายุ มันอาจจะเป็นแค่ละอองบางเบาเล็กๆ ไปจนถึงเมฆก้อนใหญ่ยักษ์ มีทั้งดี มีทั้งร้าย ลอยปะปนกันไปบนท้องฟ้ากว้าง หากเราได้สัมผัส ได้ใกล้ชิด ได้โอบกอดเมฆเหล่านั้น เมฆแบบไหนกันนะ ที่เราจะเลือกจมอยู่ไปกับมัน หนังสือเล่มนี้ จะพาเธอไปหาคำตอบกับก้อนเมฆที่อยู่ในตัวเธอ หลงทางกลางปุยเมฆ